ให้ตรวจดูให้มากนะ อะไรมีในกายในจิตของเรา อันไหนมันไม่ดี รีบสละทิ้งเป็นทาน เดี๋ยวมันจะติดตัวเราไปของไม่ดีนั่น รู้เห็นว่าอันไหนไม่ดีรีบสละทิ้งเป็นทาน เราไม่เสียดายของไม่ดีนะ เราสละทิ้งได้ เราไม่ยึดเอาถือเอา แต่เราไม่สละทิ้งแล้วก็ยึดเอาถือเอา นั่นแหละ เป็นปัจจัยติดตัวเราไปแล้วนะ เปิดเมื่อหน้าก็ยิ่งหนักไปกว่าเก่านะนี่ ให้พากันตรวจดู นั่นอะไรทุกอย่าง ศีลนั่นแหละมาเป็นเครื่องชำระ ให้สำรวมให้มาก สำรวมในศีลนะ ศีลทางกายศีลทางวาจาศีลทางใจ ต้องชำระร่างอยู่เสมอนั่นแหละร่างทุกวันชำระทุกวัน ชำระของสกปรกของไม่ดีออก สละทิ้งเป็นทาน กำจัดมันออกไปให้มันหมด เราไม่เสียดายของไม่ดีนะ เดี๋ยวมันจะ ติดตัวเราไปถ้าเราไม่สละทิ้งนะ มันติดตัวเราไปได้จริงๆไปเบื้องหน้าก็ยิ่งหนักไปกว่าเก่าอีกนะ การเข้าวัดก็เข้ามาเพื่อชำระนั่นแหละอันนี้ อะไรมี รู้เห็นว่ามันไม่ดีเราก็ชำระออกให้มันหมด ไม่มีอะไรเหลือของไม่ดีนะ ปัจจุบันบอกอนาคต บอกทั้งอดีตด้วย ที่มีปัจจุบันกันเรียกว่าเป็น มันติดมาจากอดีตโน่นแหละ จิตเก่าใจเก่ามันเป็นอย่างนั้น เนี่ยอนาคตปัจจุบันก็บอกอีกแหละ ถ้าเรา สละทิ้งไม่ได้ มันก็ติดตัวเราไปแหละยิ่งหนักเพิ่มกว่าเก่าอีกแหละนี่ จะเสียสละทิ้งได้ก็อาศัยความเพียรนั่นแหละ เพียรอย่างนี้แหละ สละทิ้งไม่ได้ตายกันยอมตาย เราจะไม่ให้ติดตัวเราไปของไม่ดีนั่น การทำความเพียรกับเพียรสำหรับบาปกุศล สำหรับออกให้หมด ของไม่ดีนั่นก็ไม่ใช่ว่า บาปกุศลมันอยู่ในนั่นหรือ ความนี้ก็ต้องใส่ความเพียรสร้างเอาอีก แต่ไม่มีความเพียรอยากจะละจะทิ้งละทิ้งไม่ได้เนี่ย ไม่มีความเพียร ความเพียรเท่านั้นแหละ เพียรก็อยู่ในกรอบของศีล เอาศีลนั่นก็เป็นน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์นะชำระ ร่างออกให้มันหมดอันนี้ เรามีน้ำอันใสสะอาดบริสุทธิ์ ถ้าเอาน้ำสกปรกไปสาดไปล้างก็ยิ่งเปื้อนยิ่งไม่ดีแหละ เราเอาน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ชำระล้าง น้ำขุ่นน้ำสกปรกเราไม่เอามาชำระเนี่ยมันไม่ออก มันยิ่งเพิ่มนะ น้ำจิตน้ำใจของเราเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์ก็ดี น้ำขุ่นน้ำมัวก็ได้แก่จิตใจของเรานั่นเอง ขุ่นมัวได้จะไปชำระอะไรออกนะ ต้องจะยิ่งเพิ่มความขุ่นมัวนั่นแหละ ใสสะอาดบริสุทธิ์เท่านั้นแหละชำระล้างออก มันจึงจะใสสะอาดบริสุทธิ์ ทำก็เพียงกับการกรองให้น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์นั่นแหละเพื่อสามารถชำระ ของสกปรกของไม่ดีออก การทำความเพียรให้มีเจตนาดูเจตนาของเรามียังไงล่ะ เจตนาเพื่อความยกย่องสรรเสริญเพื่อความสุข เพื่อลาภเพื่ออะไร มันผิดทางทั้งหมดทั้งนั้น มีเจตนาอย่างนั้นเรียกว่าทางว่านะ เดินทางว่าแล้วมีแต่ความอยาก อยากลมอยากแรงอยากบินได้อะไรนะ ยิ่งเพิ่มของที่ไม่ดีนี่ อยากได้ของที่ดีๆ แต่เราได้ของที่ไม่ดีเสียแล้วอันนี้ กิเลสความอยากนะ ไม่เห็นว่ามันได้ของ ที่ดีสมความอยาก ได้แต่ของไม่ดีเสียแหละ อย่าเอาความอยากมาปฏิบัติ อยากทำความเพียร ชำระของสกปรกออก เพียรหาน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์มาชำระออก ถ้าอยากอย่างนั้นมันก็ เป็นธรรม ถูกทางนี่แหละ อยากอย่างอื่นเป็นกิเลส ยิ่งเพิ่มความมัวหมองนั่นแหละ ที่ตัวเองได้ก็ได้ของไม่ดีนั่นแหละ พอความอยากนั้นมันผิดทางแล้ว มันไปทางบ้าแล้วนะ ให้ตรวจดู ข้อปฏิบัติของเรามันขาดอะไรนะ อะไรแหละเป็นเครื่องมัวหมอง อะไรแหละเป็นของเสื่อมของไม่ดี รู้เห็นแล้วก็เพียงกำจัดออกเนี่ยอันนี้ น้ำที่สะอาดนั่นแหละ ชำระออก มันยังจะใสสะอาด น้ำขุ่นน้ำมัวก็ยิ่งเพิ่มความสกปรกนั่นแหละอันนี้ อะไรก็ให้ดูที่ใจของเรานั่นแหละ ใสกับใจของเรานั่นแหละมันใส ขุ่นมัวกับใจของเรานั่นแหละขุ่นมัว อย่าไปดูที่อื่นดูที่ใจ ถ้าปฏิบัติไปตามความอยากนะ มันไปทางบ้าเสียแล้วอันนี้ มันไม่ถูกทางเนี่ย ที่เราได้กันได้แต่ของที่ไม่ดีที่เราไม่นั่นน่ะแหละอันนี้ เพราะกิเลสมันหลงหาของที่ไม่ดีนั่นแหละ ได้ของที่ไม่ดี ของดีมันไม่รู้ อะไรของไม่ดี น้ำขุ่นน้ำมัวก็ยิ่งหาเอามาเพิ่มเข้าอีกนี่ เนี่ยสำรวมเอา พึ่งใครก็พึ่งไม่ได้เนี่ยถ้าเราพึ่งตัวเองของเราไม่ได้เนี่ย แต่เราพึ่งตัวเองได้พึ่งใครก็พึ่งได้ เพราะข้อปฏิบัติของเรามันเป็นธรรมทั้งหมด ถ้าข้อปฏิบัติของเราไม่เป็นธรรม แล้วนะ ไม่เป็นที่พึ่งของเราเลย ว่ากิเลสกิเลสแล้วมันพึ่งเขาไม่ได้ มันมีแต่นำทุกข์มาให้ในกิเลส ไม่มีแหละจะนำความสุขมาให้ อยากสำรวมรักษาเอานะ